And it really is an intriguing proposition from the point of view of promotion.
สวัสดีทุกคนนะครับวันนี้ก็อยู่ กับ สีน้ำเงินทั้ง 2 ทีมนะครับเชลซีแล้ว
That could be their reward today, depending upon circumstances.
ก็ยูเวนตุสนะ ครับผม อันนี้ผมก็ random มาแล้วก็แม่
Really looking forward to this one, Lee.
งมาเจอสีน้ำเงินส
Well, there's so much at stake.
อง ข้างเลย
It's about getting the balance right between the normal game plan and the excitement level of what might...
เป็นเกมบุกของยูเวนตุสนะครับมอลต้า แคทเวลตัดได้นะครับผม
Possession.
สุดยอดนะครับตัดไปหนึ่งทีนะครับผม
Ronaldo.
โรนัลโดสับไปสับมาสับโอ้โหสับ
See some progress with the ball at his feet.
แท็กไม่ได้ครับผมโรนัลโด ทางขวายิงเข้าไปแล้วครับผมโอ้โหสุดยอดจริงๆครับแม่มันหลุดไปได้ยังไงวะ
Can he put them in front? See some progress with the ball at his feet.
สีน้ำเงิน เต็มสนามไปหมดเลยครับผม
Can he put them in front?
แม่ม องยากมากอ่ะ
And the ball in the back of the net. And that could be huge in the overall
โอ้โหโรนัล โดก็คือ CR7 จริงๆครับผม
Rudiger.
จังหวะนี้ครับลูนิเกอร์โอ้แทงผิดครับผม
That's an important intervention.
ซาน โดหลุดมาแทงให้โรนัลโดครับโรนัลโด
A lovely incisive pass.
หลุดแล้วก็ยิงโอ้โหเข้ามาแล้วครับ
It might be the moment for Ronaldo. Oh, it's gone in! And that's an important intervention.
เหมือนจะเป็นสถานการณ์ที่ยากลำบากสำหรับเชลซีแล้วนะครับตอนนี้
A lovely incisive pass.
แม่ไอผมเล่นผมก็ดูไม่รู้เรื่องเลยครับผม ผมเล่นไม่เชลซีนะแต่ว่ามันมอง ไม่รู้เรื่องจริงครับมันเป็นน้ำเงินสองข้างเลย
Oh, it's gone in! A goal! Can he get one back?
ตาเราบ้างครับ เวเนอร์โอ้โหมันติด
Able to clear the danger, at least for now.
ว่ะ มันจะสวนครับผมแต่ว่าดักได้ครับผม จ่ายมาครับซูมาภูริสิทธิ์
Oh, that's an interesting pass.
แทงมาที่ซีเย็ก ยึกยักอยู่กลับไปทางหลังแล้วก็โยนมาตรงกลางครับ คายฮาวเวิร์ดโอ้ โหมงสวย
And just the and unless they act quickly.
มาก ลูกนี้แบบสวยจริงๆครับผม ซีเย็กกับฮาวเวิร์ดครับประสานงานกันครับผม ก็ของจริงเขาติดโควิดอยู่นะครับก็เป็นกำลังใจให้ กับ
And just the header that was required.
คายฮาวเวิร์ดด้วยนะครับผม
The goal they were in search of.
แม่สวยจริงครับลูก นี้
Header that was required. The goal they were in search of.
ตีตื้นขึ้น มา 1-2 นะครับตอนนี้ เริ่มสับกระสับกระส่ายครับผมฝั่งยูเวนตุส
So there we have it, 2-1.
โดนเตะครับ ฮาวเวิร์ด
Oh, a nice looking pass.
แทงให้ทีโบเวเนอร์ครับลงเนี่ยอย่างนี้ปุ๊บใจก้อยเข้าไปเลย
Real chance.
ครับผม
Oh, there it is! And as...
แม่โดนตัดบอลจากกลางสนามนะครับโอ้โหแล้ว หลุดเลยครับผม
Oh, a nice looking pass. Real chance.
แม่หลุดเหน่งๆอย่างนี้ครับ ยิงซ้ายด้วยนะครับ
Oh, there it is!
ผม
And as it stands, they're going up.
ไม่ธรรมดาจริงครับ
Well, just look at the As it stands, they're going up.
โอ้โหแล้วเราก็ ตีเสมอจนได้ครับผมเชล
Well, just look at the celebrations down there.
ซีกลับมาแล้ว
Could be a huge moment in the club's history.
coming soon ดูเหมือนว่ายูเวนตุสจะช็อต
Goals aplenty, 2-2.
ไปเลยนะครับผม ทีโบเวเนอร์แทงวิ่ง หลุดอีกแล้วครับผม
Intelligent threaded pass here.
ซีเย็ก
Can he finish?
เห็นตรงกลางครับเวเนอร์ยิงโอ้ โห
Oh, they've done it!
คม จริงๆลูกน
Intelligent threaded pass here.
ี้
Can he finish?
ไม่น่าเชื่อว่าจะหลุดง่ายหลุดได้ขนาดนี้ครับ FIFA 21 ป๊อแปรรอดด่าเข้าไปเลยครับ หมดสิทธิ์เซฟครับเซ็กเคสนี่ครับผมนี่ก็เด็กเก่า
And surely now promotion in their future.
เด็กเก่า อาร์เซนอลนะครับ
Well, it's a nice bit of breathing space there.
ยูเวนตุส ไปแล้วครับเละเทะ
That will calm the nerves a little.
Plenty to consider based on what we've seen so far
กลับ มาเริ่มครึ่งหลังนะครับผม
as the second half begins.
โอ้เคาะกันดีมากครับตอน นี้โอ้
And getting right on top of their opponents and winning it back.
โหดิบาร่าหลุดมาทาง ซ้ายครับดิบาร่ายังไงครับส่งมาให้โรนัลโดไหมส่งแล้วก็ยิงหนึ่งๆครับ
Ronaldo! And it's gone in!
แม่โรนัลโดเขายิงอยู่คนเดียวเลยครับ
Well, not quite according to the plan, but as the Backs are on top for both teams, which is helping to create a really good open game.
แม่ ตา ฝั่งเชลซีนะครับ ฝากที่เวอร์เนอร์ครับผมแทงให้กองเต้
Conte
แท็กชนะครับ
must take the lead here,
หลุดมาทางขวายิง
and they have. You've got to say it has been coming.
ง่ายดาย ซะเหลือเกินครับลูก นี้ ทุกอย่างในทีมนี้ต้องพึ่งเขาจริงๆครับกองเต้ครับผม everything โอ้เพื่อนๆมาดีใจกันครับ สุดยอดแฟนๆก็แบบสนับสนุนครับ
Arthur.
โอ้ย
And taken away.
สีเอ็กตัดบอลได้ครับแทงจี้ขึ้นไปทางซ้ายมือครับผม
On and on he goes.
ไปแล้วครับจะเปิดเปล่าครับเปิด
The delivery.
แล้วจะโมงโอ้โหไม่ได้โมงครับ
It's gone in! And you have to feel for him now.
own goal ครับผมลูกนี้
It will go down as an own goal.
มันชี้อะไรครับมันชี้อะไร
Well, let's see that again. I don't want to look at it.
ไม่น่า เชื่อว่าจะ own goal ครับ
As a former defender, I've scored a few of these in my time,
ดูแต่โอ้โหมัน ติดหลังครับ <laughs> กอง หลัง
and they were always my fault, not playing.
สุดยอดจริงครับลูกนี้ครับโอ้โห
Oh, a perfectly timed pass.
ซีเย็ก มาครับมาครับเวนเนอร์ยึกยักอยู่ครับ
Werner.
โชว์ skill โอ้ยไม่ติด skill แต่ว่าติดตัวครับแล้วก็ยิงเข้าไปอีกแล้วครับผม
Timo Werner. A goal! Oh, a perfectly timed pass.
ซ้ายสั่งตายครับทีโบเวนเนอร์
Werner.
เนี่ยติดขาติดนิดติดหน่อยครับแล้วก็แม่หลุดเฉยเลยแล้วก็ยิงเข้าไปครับผม
Timo Werner. A goal! How about that?
หมดสิทธิ์ เซฟสำหรับเซก ชันนี่อีกเช่นเคย
He's put it away to make it a hat-trick.
นะครับ
Goals is hard enough, but scoring the goals is the hardest thing to do in football.
โอ้แฮตทริกเข้าไป แล้วครับผม ทางขวา เปิดเข้ามามอลต้าโมง
Chelsea, for me, have ticked all the...
นิ่มๆเข้ามาแล้ว
And there it is, a goal.
ครับ
But will it be purely a consolation?
6-4ครับประต
No.
ู
Chance to attack using width.
แล้วก็จะหมดเวลาแล้วครับนาทีที่90นะครับกัวกาโดหลุดมาทางขวา ครับโป๊ะติดเมนดี้ครับ
Ronaldo is at the far post.
ผม
Keeper getting the touch.
บอลอยู่ที่ภูริสิทธิ์ครับผม แล้วกรรมการก็เป่าหมดเวลา
Well, threat averted. And full time here.
ไปนะครับ
Now we can say it is official.
น่าเสียดาย จริงครับแมตช์นี้นะครับสำหรับยูเวนตุสนะครับผม
Promotion secured.
โอ้ทิโบเวนเนอร์ก็ได้
Well, at the start of the season, this would have been the main target.
แฮตท ริกไปนะครับผม
Such a huge accomplishment for the lads.
แต่ว่า ตอนเล่นนี่ครับแม่ ง
No doubt they'll be celebrating tonight.
ม องยากมากเลยครับ
Well, now they have a chance to catch their breath, assess what they've just done, and think about the future.
ไอ้สีน้ำเงิน สองข้างเลยครับ โอ้โหแฟนๆนี่ครับ มันไม่หนาวหรอว่า ใส่เสื้อกล้ามมาโรนัล โดก็เสียดายนิดนึงนะ
Well, yeah, they'll have a nice summer off in a few weeks' time, and then the focus will start.
น่าเซ็ง เลยครับ
They've got to be better next season. It's a
ลูกสุดท้ายก็โหม่งดีนะครับโมราต้านี่ตั้งแต่ย้ายไปอยู่ยูเวนตุสนี่ก็เล่นดีครับ แหมตอนอยู่เชลซีทำไมไม่คุณแบบไม่เล่นดี
And there it
ขนาดนี้
is, a goal. But will it be purely a consolation at this stage of the proceedings?
ก็ลากันไปก่อนนะครับสำหรับวันนี้นะครับแล้วก็พบกันใหม่นะครับอย่าลืมกดไลค์แชร์ Subscribe ได้นะครับผม ขอบคุณทุกคนที่รับชมนะครับติดตามกันมาอย่างยาวนานนะครับแล้วพบกันนะครับสวัสดีครับ